ที่ทางด้านของศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือนะครับมีการนำเอาอาหารแห้งเนี่ยไปใส่ในตู้ปันสุขครับโดยเป็นการแบ่งเบาภาระให้กับประชาชนในช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดระลอกใหม่โดยมีการตั้งไว้ที่โรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ครับ พลตรีสุรจิตสุขีเมฆรองผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือพร้อมกำลังพลนำสิ่งของอุปโภคบริโภคทั้งน้ำดื่มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องนะครับข้าวสารไข่ไก่ก็มาเติมในตู้ปันสุขที่นำมาตั้งไว้ที่บริเวณอาคารตึกผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลนครพิงค์เชียงใหม่เพื่อเป็นการบรรเทาความทุกข์ร้อนให้กับประชาชนผู้ป่วยที่มาใช้บริการภายในโรงพยาบาล ทั้งนี้ก็ยังมีผู้มีจิตศรัทธาในจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกันแบ่งปันน้ำใจในครั้งนี้เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของประชาชนผู้ตกงานผู้ป่วยผู้ไม่มีรายได้และทำให้ต้องใช้ชีวิตเป็นไปด้วยความยากลำบาก โดยศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือได้จัดทำโครงการตู้ปันสุขเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในเบื้องต้นครับ
ค่ะ ก็ถือว่าช่วยเหลือกันได้จริงๆนะคะสำหรับ
ครับ